โอมชานติ วันนี้วันที่ห้าเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน โลกทั้งหมดนี้เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่โตของโรคภัย บาบาได้มาที่จะทำให้โลกทั้งหมดเป็นอิสระจากโรคภัย คำถาม สำนึกรู้อันใดที่ลูกควรจะมีเพื่อที่ลูกจะไม่เคยเหี่ยวเฉาหรือมีประสบการณ์ในคลื่นของความทุกข์ คำตอบเดี๋ยวนี้เรานั้นจะออกจากร่างเก่านี้ไป และโลกเก่านี้แล้วกลับบ้าน ต่อมาก็กลับมาเกิดในโลกใหม่ เดี๋ยวนี้เรากำลังศึกษาราชาโยคะเพื่อที่จะไปสู่อาณาจักร พ่อกำลังก่อตั้งแผ่นดินราชาทางจิตวิญญาณให้กับเราลูกๆ เมื่อลูกนั้นคงสำนึกรู้นี้ไว้ลูกก็จะไม่มีคลื่นแห่งความทุกข์ได้ สาระของคุณธรรมจุดแรกดังเช่นที่พ่อนั้นอยู่ในสำนึกของดวงญาณได้ตลอดเวลา ดังนั้นลูกๆก็เช่นกัน ควรจะเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคงอยู่ในสำนึกดวงญาณ จากหัวใจของลูกที่มีความรักต่อพ่อผู้เดียว ลูกนั้นจะกลับบ้านกับท่านให้นับถือพ่ออันไม่มีขีดจำกัดอย่างเต็มที่ นั่นก็คือทำตามคำสั่งของพ่อ คำสั่งแรกของพ่อก็คือลูกๆให้ศึกษาอย่างดีและผ่าน ทำตามคำสั่งนี้ พรขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง และใส่พลังเข้าไปในผู้ที่อ่อนแอ ด้วยงานรับใช้ที่เต็มไปด้วยพลังของลูกคุณสมบัติพิเศษของผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้น ก็คือการมาเป็นเครื่องมือที่จะเติมผู้ที่อ่อนแอด้วยพลัง ทุกคนทำงานรับใช้ แต่เหตุผลสำหรับความแตกต่างที่เห็นในความสำเร็จของพวกเขาก็คือขาดพลังในเครื่องมือที่จะทำงานรับใช้ อย่างเช่น เมื่อดาบนั้นไม่คม ดาบนั้นก็ไม่ทำงาน ในหนทางเดียวกัน ถ้าเครื่องมือในการทำงานรับใช้นั้นไม่มีพลังของการจดจำอยู่แล้ว ต่อมาก็ไม่มีความสำเร็จ นี่แหละทำไมลูกจะต้องมาเป็นผู้รับใช้ที่เต็มไปด้วยพลัง เติมคนอ่อนแอด้วยพลัง แล้วทำให้ดวงญาณที่มีคุณภาพนั้นปรากฏออกมา ต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง คติพจน์พิจารณาทุกๆเหตุการณ์ว่าเป็นวิธีที่จะมีสภาพที่โบยบินแล้วก็โบยบินไปได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา อัจฉะ โอมชานติ